ครับ แหนแดงที่ผมตากแห้งนะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับ ตอนนี้เขาก็ นี่นะครับ แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำไปใส่บริเวณข้างๆโคน ครับ เดี๋ยวเรามา ใส่แหนแดงแห้งกันนะครับผม ซึ่ง ที่ผมไป ศึกษาดูนะครับ คุณสมบัติของเขาหลังจากที่ ตากแห้งแล้วนะครับ ธาตุอาหารเขาก็ยังอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะดูดซับน้ำไว้ได้ดีนะครับ ผมก็ทำเป็นร่องข้างๆ แล้วผมก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะแบบสดก็มีนะครับ <laughs> แบบสดผมเก็บจากนี่นะครับ ในถังแบบเนี้ย ที่ผมเพาะเลี้ยงไว้นะครับ มาใส่ครับ แต่ว่าผลจากการวิจัยเขาบอกว่าแบบแห้งจะดีกว่านะครับ มันจะใช้ง่ายกว่า แล้วก็ มันก็ ดูดซับน้ำไว้ได้ดีนะครับ เมล่อน เพิ่งลงได้ประมาณ2วันนะครับ ที่เห็นขาวๆนี่ก็คือผมพ่น เป็นกำมะถันเนื้อทองนะครับ เคลือบไว้นะครับ เพราะว่าแถวนี้เนี่ย ไรแดงน่าจะเยอะนะครับ แถวบ้านผม อันนี้ก็เป็นเปลือกไข่นะครับ จะได้แคลเซียมด้วยนะครับ ซึ่งการรดน้ำเนี่ย ช่วงนี้ผมยังไม่ได้เปิดระบบน้ำหยดนะครับ ผมก็จะพยายามไม่รด บริเวณใกล้ๆแถวโคนต้นนะครับ เพราะว่าการ โคนต้นเขาจะช้ำแล้วก็รากเน่าโคนเน่านะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่า คุณสมบัติข้อดีของแหนแดงมัน มีอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งถ้าผมมาเล่าเนี่ยน่าจะไม่จบง่ายนะครับผม นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ผมก็จะ โรยแหนแดงไปซึ่ง เขาบอกว่า มันมีธาตุอาหารอยู่นะครับแหนแดงเนี่ย อันนี้ผมก็ปลูกแบบ ผสมผสานนะครับ ก็ยังมีใช้ปุ๋ยเคมีอยู่บ้างนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอินทรีย์เนี่ยผม ไม่ชำนาญนะครับ ถ้าเป็นอินทรีย์ 100% เนี่ย ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำร่องนะครับ เพราะว่า มันเป็นดินทรายนะครับ ลดไปน้ำก็ลงไปเร็วมากเลยนะครับ ซึ่งแหนแดงเนี่ยจะเป็นตัวที่ซับน้ำไว้นะครับ เก็บความชื้นนะครับ แล้วก็เขาจะสามารถ ทำให้ ธาตุอาหารเนี่ย สามารถดูดซับ ต้นพืชเราเนี่ยดูดซับไปทางระบบรากได้นะครับ ก็ให้ไปทุกต้นเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ชุดนี้ก็ที่ อาจจะเอาลงช่วงเย็นนะครับ พวก ต้นกล้าที่เพาะไว้นะครับ ก็ใส่ไปด้วยเลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี นี่นะครับ ชุดที่ ผมขยายได้ประมาณสัก 3-4 วันนะครับเนี่ยเต็มกะละมังเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักคะน้านะครับนี่นะครับ คะน้าที่ปลูกไป ผมก็จะให้แหนแดงแห้งด้วยนะครับ ก็ ใส่ไปบริเวณโคนต้นได้เหมือนกันนะครับ ครับใส่ไปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็แถวบ้านก็ลมแรงหน่อยนะครับผม ซึ่งแหนแดงแห้งเนี่ย ที่เขาไป ตากแห้งเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ 15 กิโลนะครับ พอตากแห้งออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเหลือแค่ 10 กิโลนะครับ ซึ่งบางที่ก็ขายราคาค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับ กิโลละเป็นพันนะครับ แต่อันนี้เราขยายเองเสร็จ ก็เอามาตากแห้งแล้วก็เก็บไว้ใช้งานเองนะครับ ก็สายพันธุ์ที่ผมเพาะเลี้ยงก็จะเป็น สายพันธุ์ไมโครฟิลล่านะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวจะลดราดน้ำตามเลยนะครับ ก็จะเป็น น้ำหมักปลาทะเลนะครับ นี่นะครับ น้ำหมักปลาทะเลเข้มข้น ผมได้เติมลงในบัวรดน้ำนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็ลดราดไปเลยนะครับ ที่ต้องทำเหมือนร่องระบายน้ำด้านข้างนี่ก็คือ ให้น้ำมันซึมลงไปเผื่อน้ำมันขังนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมใช้เป็น ดินทรายนะครับผมน้ำมันก็เลยซึมลงไปเร็วหน่อยนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ ผสมน้ำหมักปลาทะเลแล้วก็ไปลดราด ผักคะน้าต่อนะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูเมล่อน ที่ลงได้ประมาณ10วันนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์แสนหวานนะครับ จะเห็นได้ว่า ยอดเขาเนี่ย โดนแมลง จำพวกแมลงปากดูดทั้งหลายนะครับโจมตีนะครับ น่าจะเป็นเพลี้ยไฟนะครับเนี่ยมากัดแล้วก็ทำให้เป็นไวรัสนะครับ พอกัดปุ๊บเนี่ย ก็มากัดต้นอื่นอีกก็ลามไปเรื่อยๆ จนเป็นครบทุกต้นเลยนะครับ นี่ครับโซนนี้ก็มีประมาณ7ต้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็น ฟาร์มหรือว่าที่เขาปลูกเป็นธุรกิจเขาถอนทิ้งเลยนะครับ เพราะว่ามันจะ ลามไปเรื่อยๆครับ เนี่ยของผมเนี่ย ก็ เนี่ยครับเป็นทุกต้นเลยนะครับ ยอดหงิก ทำให้ต้นเนี่ย มันไม่ เจริญเติบโตนะครับทำให้เราเสียเวลา ซึ่งผมก็จะลองทำการรักษาดูนะครับ แนวทางการรักษานะครับ ก็ ผมก็จะใช้ ตัวนี้นะครับ ตี๋ใหญ่เนี่ย ซึ่งเป็นชีวพันธุ์นะครับ ผสมน้ำฉีดพ่นนะครับ ผมก็จะมีตารางการทำงานของผมนะครับเนี่ยนะครับ ก็ ผมลงปลูกตั้งแต่วันที่6ใช่ไหมครับเนี่ยก็จะมี โซนหน้าบ้าน6ข้างบ้านวันที่7วันที่8มกรานะครับ66เนี่ย ตามตารางเลยนะครับ ผมก็จะ วางแผนว่า อย่างวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยใช่ไหมครับ เนี่ย จันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ย ใน1วันเนี่ยผมจะพ่นอะไรบ้างนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ วันนี้วันที่16นะครับ ผมก็จะมีพ่นกำมะถันเนื้อทอง จุลธาตุแล้วก็ ปุ๋ย 16 16 16 ไอ้3ตัวเนี้ยทางใบเนี่ยผมพ่นก็ตอนเช้านะครับ ก็จะเป็นกำมะถันเนื้อทอง เสร็จแล้วก็ตามด้วยจุลธาตุนะครับ ห่างกันประมาณสัก 1-2 ชั่วโมง อันนี้ก็ผสมน้ำฉีดพ่นทางใบ แล้วก็ 16 16 16 เนี่ยผสมน้ำ ลดทางรากนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงเที่ยงผมก็จะเป็น น้ำหมักปลาทะเล แล้วก็บวกกับขี้วัวทางรากนะครับ อันนี้ให้ทางลดรากทางรากนะครับ เนี่ยอย่างเช่น วันพุธใช่ไหมครับ ผมจะให้ตีใหญ่ทางใบ แคลเซียมโบรอนทางใบ แล้วก็จะมี 4600 ก็ทางรากนะครับ แล้วก็จะมีฮิวมัส ก็เพื่อนๆก็ลองนำแนวทางนี้ไปใช้ดูนะครับ ส่วนตีใหญ่นะครับ ผมให้ นะครับ 1 2 3 นี่ครับ นี่ครับ ใน1อาทิตย์ผมก็จะให้ตีใหญ่ประมาณ2ครั้งนะครับ ซึ่งจริงๆเราจะพ่น2วันเว้น1วันก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องทำการ รักษานี่นะครับ ยอดเขา ก็จะได้มี ใบงอกขึ้นมา ในส่วนของใบใหม่ที่งอกขึ้นมาแล้วก็ไม่หงิก ไม่เป็นไวรัสแบบนี้ แล้วก็ไวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยนะครับ ส่วนแบบเนี้ย สักระยะนะครับ ผมก็จะตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลย ตอนแรกเราก็ต้อง ทำการ ฟื้นฟูสภาพนะครับผม ที่ผมเอาตะเกียบมาขัดเนี่ยเพราะว่าลม มันแรงแล้วต้นมันเริ่ม โตมาได้สักระยะใช่ไหมครับเนี่ยครับต้องเอาตะเกียบมาไขว้กันไว้แบบเนี้ยเพื่อประคองต้นก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักระยะถ้าต้นเขามีใบสัก 5-6 ใบ 6-7 ใบประมาณเนี้ย ผมก็จะใช้เชือกเนี่ยครับ ลงไปพัน บริเวณโคนต้นเลยนะครับ เพื่อให้ยอดเขาขึ้นมา แต่ตอนเนี้ย ต้องรักษายอดก่อนนะครับ เพราะว่ายอดเป็นไวรัสทุกต้นเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ออกมาก็ยังเป็นไวรัส แต่ผมจะรอจนกว่ายอดใหม่ที่ออกมาแล้วไม่เป็นไวรัสนะครับ ส่วนเนี้ย แบบเนี้ยตัดทิ้งนะครับผม เราจะเอาไว้แต่ใบที่มีสภาพดีนะครับ เนี่ยต้องลองสู้กันสักตั้งดูนะครับผม ซึ่ง การปลูกเมลอนเนี่ยสตาร์ทอัพมาแบบนี้ไม่ดีนะครับ จริงๆควรถอนทิ้ง แต่ว่า ผม ปลูกแปลงเปิดไงครับ แถวบ้านผมแมลงเยอะมาก ผมก็ ไม่ไหวหรอก เราก็ต้องลุยต่อนะครับ ไหนๆเราก็รักในการปลูกเมลอนแล้วนะครับ แบบเนี้ย อันนี้เป็นสายพันธุ์หยกมงคลนะครับ เพราะว่าต้นเนี้ยมันตายนะครับ ก็เลยเอาตัวเนี้ยมา ลงแทนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ลงเมื่อวานนะครับ เอามาลงทดแทนเพราะว่ามันตายนะครับ ก็ ปลูกไปครับผม กินคะน้าไปก่อนแล้วกันครับผมช่วงนี้ อันนี้ก็จะเป็น แหนแดงที่ผมเก็บมานะครับ มาตากแห้งไว้ ซึ่งในตารางก็จะมีการให้แหนแดงด้วยนะครับผมนี่นะครับ ตากแห้งไว้ สัก 2-3 วันเดี๋ยวมันก็แห้งนะครับ นะครับ เนี่ยผมเพิ่งจะตากเมื่อเช้านะครับ ผมเลี้ยงแหนแดงด้วยครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม ก็ถ้าถูกใจก็สามารถกดติดตามได้นะครับผม ก็ปลูกเมลอนเป็นเพื่อนกันครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ